เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Homer Gaming นะครับผม นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาเปิดลังอย่างที่ทำคลิป อี พี แรกนะครับผมเราเปิดล้อเราหมุนนะครับผมหมุนนะฮะอย่างที่สองเราเปิดกระเป๋านะครับอย่างที่สามวันนี้ผมจะมาเปิดลังให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าผมจะได้ไอเทมดีๆหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ไอไว้นะครับเพราะว่าพี่ไอจะมาเปิดอของอะไรที่มาใหม่พี่ไอจะมาเปิดให้ดูตลอดเลยนะครับโอเคเราจะมาเปิดลังกันเลยนะฮะก็มันมีมันมีสี่คลิปนะครับผมเปิดลังเอาเปิดลังเอาสิ่งของก่อนนะครับผมนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายผมจะไปรีไซเคิลให้ดูว่าผมจะได้อะไรนะครับผมนั่นคือคลิปสุดท้ายนะครับโอเคนะเรามาถึงคลิปที่สามแล้วเรามาเปิดลังกันเลยนะครับผมนะลังของผมก็มีนะครับผมดังนี้เลยนะครับผมลังเปล่าๆลังแบบธรรมดาเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบสองลังนะครับเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มก่อนให้เป็น เอ่อให้เป็นห้าสิบสามลังโอเคหนึ่งร้อยห้าสิบสามลังนะครับส่วนลังม่วงเนี่ยผมมีสิบห้าลังและก็ลังทองมันมีอยู่สองลังนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะฮะขอดูของก่อนนะครับห้าดาวนะครับมีอูฐนะครับ มีน้องอูฐนะฮะโอ้โหสวย แล้วก็ มีตลาด โอเคผมมาดูว่าผมจะได้เซ็ตพวกนี้หรือเปล่านะครับผมเนาะจำนวนเท่านี้นะครับโอเค let's go ผมเปิดเลยแล้วกันนะครับ
ช่วง speed คลิป เฮ้ย
เฮ้ยสายลุงแบบนี้ครับน่าจะเป็นของดีนะครับทุกคน ห้าดาว อิดขี้อูดนอกเดียวนะครับโอ้โหเห็นไหมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น กล่องทองกล่องอะไรนะแต่ว่ากล่องทองกล่องอะไรนะมันมีสิทธิ์ได้สี่ห้าดาวขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแต่กล่องกล่องธรรมดาก็สามารถลุ้นห้าดาวได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องแบบเปิดเยอะหน่อยเนาะ นะครับต้องลงทุน <laughs> โอ้ถือว่าได้ของดีเลยโอเค
ช่วง speed คลิป เฮ้ย
โอ้ยชิงชานกแก้ว โอ้ยเบาะนั่งเล่น <laughs> สวยว่ะ เอ้ยผมได้เกือบหมด แผงลอยตลาดนัดแบบ โอ้ my god โอ้ยโชคดี สวย ขายควายขายนา แต่ผมนี่ขายอูฐนะฮะ ประตูโค้งทรงอาหรับของใหม่อีกแล้วโอ้โห ตอนนี้ผมได้สองครบเลยนะ ตอนนี้ห้าสิบ
ช่วง speed คลิป เฮ้ย
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่ในช่วงคนมาเรียนกูกำลังทำคลิปอยู่ซ่า เฮ้ย มึงจะมาขยันอะไรตอนนี้วะ
คุย
ให้เราทุกคนสังเกตไปที่ชายเสื้อฟ้านะครับผม เขาพยายามยืนเก๊กหล่ออยู่นะครับ
ได้ของดี
บุยเอ้ย
มา
เอ้ยหล่อจัดเอ้
ยัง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 ไม่ได้ของดี
ย หล่อเกิน
ยังยังยัง
ยังไม่ไปอีก ยังไม่มา
หลอกลวงประชาชนแรงคลิปเว้นตัดลงมีแต่แบบโอ้โหเลยคำนังเงาไอ้นี่แม่งสูบเป็นร้อยทีค่อยเอาลง
ไม่ไม่ไม่สุ่มร้อยทีค่อยเอาลงอะไรของเองกูสุ่มสดสดโอ้โหคนบูลลี่ครับน้องๆดูครับคนบูลลี่ผมมาครับ เยอะไงเนี่ย มันเหลือเยอะไงต้องสุ่มไง มันกล่อง มัน airdrop ไง airdrop ที่เรายิง
ผมลูกผมลูกพระเจ้าตาก
แล้วแต่ปุ๊เลยนะครับผม หล่อ มาก ช่วง speed คลิป เฮ้ย
โอเคนะครับผมนะผมก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับกล่องธรรมดานะครับผมกล่องไม้นะครับ กล่องไม้เมื่อกี้นะครับผมร้อยกว่ากล่องเลยนะก็คือแบบผมจะมาพาทุกคนมาดูว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับกล่องไม้แค่กล่องไม้นะครับหกหนึ่งร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกว่าเนาะเมื่อกี้เนาะ คือ คือผมได้หมดแล้วทุกคนดูดิดวงล้วนๆเลยผมมีหมดแล้วดูดิ ดูดิครับผมมีหมดแล้วที่ผมยังขาดก็คืออูฐ อูฐนอกเดียวนะครับผม รักนะฮะผมอยากได้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันหายากนะครับแค่ตัวสุดท้ายนะครับทุกคนมาลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับแค่ตัวเดียวนะฮะโอเคกล่องม่วงสิบห้าอันขอให้ได้ ขอให้โดน มา ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเราไม่เสียใจ ไม่เป็นไรถ้าถ้ามันเป็นถ้ามันมีสายลุงอ่ะแน่นอนยังไงก็ได้ครับ โอ้ไม่ใช่สายลุงว่ะ มา มาทุกคนโอ้โหผมต้องผมขอดวงแล้วจังหวะนี้ดวงจากทุกคนนะครับ ทุกคนต้องกดไลค์แล้วนะจังหวะนี้ให้ผมอยากได้จริงอูฐตัวนั้น อูฐตัวนั้นหายาก โอ้โหไม่มาว่ะ มาเฮ้ยเฮ้ยมา อูฐมาอูฐมาอูฐมาอูฐโอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้อูฐไม่ได้อูฐ อยากได้อูฐอยากได้อูฐ ไม่ได้ สายลุงมา โอ้ มา อูฐอูฐอูฐ อูฐโอ้ยไม่อูฐไม่มาอูฐไม่มาอูฐ <laughs> อยากได้อูฐอยากได้อูฐ โอ้ย ไม่ได้ครับ ยากยาก อูฐไม่มา อูฐมาอูฐ อูฐมาอูฐมาอูฐมาอูฐ อูฐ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  มันเป็นอูฐแต่มันไม่ใช่อูฐลาก อีกอูฐตัวนึงอีกตัวนึงอูฐนี้ผมได้แล้วสามตัวแล้ว ผมจะเปิดเป็นฟาร์มได้แล้วเนี่ย <laughs> เอ้ย โอ้ไม่ได้ มา ขอละ โอ้ยสุดท้ายครับ ผมรู้สึกว่าสีม่วงนี่คือแบบ อูฐหายาก อันนี้สองอันสุดท้าย มาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าครับทุกคน มามาลุ้นพร้อมกัน ขอละอยากได้ อยากได้อูฐอยากได้อูฐอยากได้อูฐ อ้าวอูฐไม่มา ผมว่าผมไม่ได้ว่ะ ผมว่าอูฐผมไม่มาแน่ๆมาเหอะมาเหอะ มา โอ โอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับ คือตอนนี้ผม อูฐตัวนี้ไม่มานะครับไม่มานะครับหายากมากออกยากมากนะครับแต่แต่ก็ดีครับผมอย่าบอกอย่าบอกว่าผมเกลือนะผมไม่ได้เกลือนะครับคือทุกอย่างผมออกหมดเลยเห็นไหมครับทุกอย่างมีหมดแล้วนะครับ ขาดแต่อูฐตัวเดียวแค่นั้นนะครับผมโอเคนะฮะ เป็นไงบ้างครับผมโอเคผมจะพาไปเช็คราคานะครับว่าอูฐมันราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปเช็ค อูฐอูฐโอเคพวกตัวนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ โอเคอูฐเนี่ยฮะอูฐราคาหมื่นหกกูขายอูฐทิ้งเนี่ย <laughs> ของก็เป็นโอเคอยู่อูฐแต่นี่ผมได้เยอะมากเลยตัวเนี้ยเก้าอันเลยนะ สองพันกว่าบาทนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปหน้าผมจะมารีไซเคิลให้ดูนะครับว่ารีไซเคิลเนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างครับโอ้โหเยอะเลยนะ มาลองดูว่าผมจะได้อะไรเนาะ โอเคแล้วเจอกัน part หน้านะครับผมแล้ว part นี้ จบเพียงแค่นี้และกันนะผมลาไปกับอูฐนะครับ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันนะครับผมวู้ฮู้